สวัสดียามเช้าครับ เช้ามากเลยครับ วันนี้ประมาณยังไม่ถึงตีห้านะครับ แต่ว่าก็จะมาพาท่านผู้ชมมาดูการกรองน้ำผึ้งครับ เมื่อคืนผมกรองแล้วสามรอบนะครับ เนี่ยกรองแล้วสามรอบ จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ผมเก็บน้ำผึ้งมาจะสองสัปดาห์แล้วนะครับ ยังไม่ได้กรอกลงขวดยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าผมต้องบ่มให้เขาแก๊สเขาระบายแก๊สออก แล้วก็ต้องกรองให้สะอาดหลาย ๆ ชั้นครับ เพราะว่าเอ่อยังไงเราเน้นที่คุณภาพนะครับ เราไม่ได้เน้นเน้นความเร็วในการขายนะฮะนะก็กรองครับท่านผู้ชมเนี่ยผ้าขาวผ้าขาวบางเนี่ยนะครับซักให้สะอาดแล้วก็กรองอันเนี้ยชั้นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ต้องทำแบบว่าไม่ต้องรีบครับทำให้สะอาดนะครับ ชั้นที่หนึ่งลงไปนี่ชั้นที่สองครับเห็นไหมเอาแบบเอาแบบสะอาดสะอาดนะครับ ชั้นที่สองชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สามนี่ชั้นที่สามผมกรองสี่ชั้นนะครับตกละใส่ผ้ายากนิดนึงสี่ชั้น เมื่อเมื่อเมื่อคืนกรองไปแล้วสามรอบนะครับกรองแบบให้ละเอียดเลยนะครับมัดไว้นี่ไหวไหวไหวจะหลุดมาทำไมเนี่ยก็หลายคนก็ออเดอร์มานะครับ แต่ว่าก็บอกเขาไปว่าของผมอะไม่รีบนะครับ แล้วหลังจากนั้นโอ๊ยกล้องไม่ค่อยเห็นเนาะขยับกล้องนิดนึงอ่าปั๊บเนี่ยเทลงไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มองเห็นชัดๆกรองครับสี่ชั้นครับ หลังจากที่เมื่อคืนเรากรองไปแล้วสามชั้นนะครับสามรอบ นี่รอบสุดท้ายละในการกรองการทำน้ำผึ้งนะครับต้องละเอียดนะครับ ต้องสะอาดทำให้สะอาดที่สุดนะครับ บางคนหลายคนที่เขาได้ผึ้งมาเขาก็เก็บน้ำหวานโดยใช้วิธีการบีบนะครับ มันก็จะปนเปื้อน แต่ของเรานี่เราจะมัดแขวนไว้กับผ้าขาวบางนะครับ ให้เขา ไหลเองนะครับ ไม่บีบไม่คั้น <coughs> แล้วหลังจากที่ เราได้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องกรองครับท่านผู้ชม กรองหลายๆชั้นครับ สามชั้นนี่สามรอบถือว่าน้อยไปนะครับ กรองแล้วก็บ่มไว้อีกนะครับ อย่างน้อยๆนี่สองสัปดาห์ครับที่ผมบ่มไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ จะสองสัปดาห์แล้วนะครับ ถึงจะกรอกลงขวดแล้วก็ถ้าหากว่า เรา รีบนะครับ ได้น้ำผึ้งมา ได้น้ำหวานน้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยก็กรอกใส่ขวดขายเงี้ยแบบว่ามันมันยังมีความชื้นอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ เราต้องปล่อยให้เขานำมาบ่มไว้ใน ในถังก่อนเพื่อให้เขาระบายความชื้นนะครับ น้ำผึ้งก็จะไม่ตกตะกอน เพราะว่า เรา ดูแล ให้เขา ระบายความชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงการกรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะครับหลายๆรอบหลายๆชั้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเวลาเราเก็บน้ำผึ้งนะครับเรา อาจจะมี เศษของ เกสรเศษของ รวงรังหรือเศษ ขาของ ผึ้งที่เขาอาจจะติดมากับรวงรังนะครับ มันก็จะ ปนอยู่ในน้ำหวานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกรองครับท่านผู้ชมกรองให้สะอาดนะครับ กรองหลายๆรอบ อย่างของผมนี่ผ้าขาวบางตอนนี้สี่ชั้นนะครับท่านผู้ชม สี่ชั้น เมื่อคืนกรองอีก เมื่อคืนก็กรองนะครับกรองเสร็จตอนเช้า เช้าวันนี้ผมก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเพราะเมื่อคืนก็ หลายอย่างนะครับเมื่อคืน วุ่นๆแบบ เช้านี้ ว่างนะครับพอมีเวลาก็เลยเออเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูขั้นตอนวิธีการในการ กรองน้ำผึ้งนะครับ เหนียวหนืดมากเลยครับท่านผู้ชมครับน้ำผึ้ง ช่วงเดือนเนี้ยซึ่งมันเป็นช่วงเวลาช่วงที่แล้งนะครับช่วงแล้งๆน้ำเราจะได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพเหนียวหนืดนะครับ นี่ ก็ ทำแบบนี้นะครับกรองด้วยผ้าขาวผ้าขาวบางเนี่ยนะครับ เน้นสะอาดถูกสุขลักษณะนะครับ ว่าน้ำผึ้ง ใครๆก็อยากได้น้ำผึ้งที่ดีมีคุณภาพนะครับ นั้นต้องพิจารณา อืม เหนียวหนืดเหนียวหนืด เนี่ยกว่าเขาจะหยดลงไปนะครับ มันก็จะใช้เวลานิดนึงเรากรองทั้งสี่ชั้นนะฮะ เดี๋ยวผ่านมาจะ เจ็ดแปดนาทีแล้วยังไม่เสร็จนะครับน้ำผึ้งนิดเดียวเพราะว่า เอ่อ ยังไงมัน มันค่อยๆหยดลงนะครับเพราะว่ามันผ่านการกรองด้วยผ้าขาวทั้งสี่ชั้นนะครับ จะช้านิดนึง อย่างท่านผู้ชมที่ ออเดอร์มานะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ของดีต้องรอครับของดีต้องรอ